ผมที่ชมอยู่ทางนี้นะครับในไลฟ์สดนะฮะ
ครับผมพรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาชมกันรับรองว่าไม่ผิดพลาดหวังกันอย่างแน่นอนครับ
พรุ่งนี้มาแต่วันกันเลยนะครับเพราะว่า มาจองที่ใกล้ๆนะครับนั่งชมผลงานการแสดงในชุดรามเกียรติ์
ครับ พรุ่งนี้แถวแรกอยู่ตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าคนเยอะมากนะครับเดี๋ยวท่านมาช้าท่านจะไม่มีที่นั่งนะครับ
นะครับ ไม่เก็บเก้าอี้นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ
เสียงตบมือให้กับน้องเอนะครับขอบคุณครับ
หัวใจเกินร้อย แต่มีปมด้อยเรื่องแฟนจึงข้ามพรมแดนความเหงา เดิมๆบ่ได้ สร้างฝันมาตามลำพังได้เพียงครึ่งทางวาดไว้ อีกครึ่งฝันเตรียมผู้ใจ สร้างเองบ่ได้ ดอกนะ เหมือนคนบนฟ้า ท่านคงรู้ว่าบ่ไหว กลัวอายเหงาตายจึงส่งเธอมา
ขอบคุณครับ ครับ
พบหน้า เดินไกล ในวันสับสน ให้คนจนจนสบตา ความใช่บ่ได้กังขา แต่เกรงว่าบ่หักกัน
ขอบคุณครับ
อีกครึ่งทางฝัน ยืนยันกับอาย ได้บอก
ขอบคุณครับ
ช่วยเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายตามใจหักมัน ผู้บ่าวคนหน้าอ้อมแขน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
กำพร้าเป็นเงามาเนิ่นนานหากใจส่งยิ้มยืนยันปลายฝันมีทางไปถึงอันนี้กี่โมงห้าสิบ ขอแรงสาวน้อยช่วยลดปมด้อยด้วยใจ อย่าให้ต้องอายคุยเรื่องหวานใจแล้วอึ้ง
พี่มะนาวหวานห้าสิบพวง
ขอบคุณครับโปรดรับข้อความจากใจ
ขอบคุณครับ
ใส่ในห้องใจคำหนึ่ง มีฝันของคนคนหนึ่งอีกครึ่งยังรอพึ่ง เธอ แม่พรุ่งนี้มานะ พรุ่งนี้เจอกันรายการพิเศษ
ครับผม
แต่เราไม่เก็บหางบัตรนะครับ
ครับผม ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับที่มีให้กับทีมงานบ้านสีชมพูกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณนะครับทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับที่ ยังรักอยู่นะฮะ
อีกครึ่งทางฝัน ยืนยั กับอายได้บอก
ขอบคุณครับ
ช่วยเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายตามใจหักมัน ผู้บ่าวคนงามอ้อมแขนกำพร้าแฟนเหงามาเนิ่นนานหากเธอส่งยิ้มยืนยันปลายฝันมีทางไปถึง ขอแรงสาวน้อยช่วยลงปมด้อยด้วยใจ อย่าให้ต้องอายคุยเรื่องหวานใจแล้วอึ้ง โปรดรับข้อความจากใจ ใส่ในห้องใจคำหนึ่ง มีฝันของคนคนหนึ่ง อีกครึ่ง ยังรอพึ่ง
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
เธอ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
อาจจะฟังเพลงนี้นะครับนะฮะ
ครับ
ฟังครับผลงานเพลงที่สองจากผู้นำทีมงานครับ
ครับผม
เธอบ่ต้องมาทักแท้อัยากหัก
ตบมือหน่อยคร บ
ว่าเป็นยังไง
ใครขอเพลงนี้นะครับ
ตอนนี้หัวใจอายมันโคม่า
รายงานตัวด้วยนะครับนะ
อุบัติเหตุรักชน น้ำล้นออกตาบ่อยากเจอหน้า คู่กรณี รักษา หัวใจไป
อากาศ
ที่มันบาดเจ็บ หมอบอกรับเย็บใจอย่าเหลือที่ นอนหายใจลอยลิน แทบสิ้นชี ขอวอนคนดีบ่ต้อง มา นึกภาพเขาเคียงคู่เธอยังเคยลำเค็ญอย่ามาให้เห็น ภาพจริงเลยนะ ไอ้กลัวหัวใจหยุดเต้น เมื่อเห็นเต็มตาขอวอนการด่าจบกันด้วยดี หลักลมละลายลองให้กับแผลหัวใจบ่สางกลัวเขามาตาม ซ้ำรอยขยี้ อุบัติเหตุหัวใจ ทุกกรณีประกันบ่มี
ขอบคุณครับ
ซ่อมเอง จ่ายเอง
ขอบพระคุณมาก
ครับ
พี่แหนห้าสิบพวง
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
ขอบคุณ
ับ
บ
พี่หน่อยกาญจนาให้อีกห้าสิบพวงครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณมาน้ำใจที่มอบให้นะครับ นึกภาพเขาเคียงคู่เธอยังเพ้อลำเค็ญอย่ามาให้เห็นภาพจริงเลยนะ อายกลัวหัวใจ อยู่เต้น เมื่อเห็นเต็มตาขอวอนการดาจบกันด้วยดี รักลมละลาย ร้องไห้กับแพ้หัวใจบ่สางกลัวเขามาตามซ้ำลอยขยี้ อุบัติเหตุหัวใจทุกกรณีประกันบ่มี ซ่อมเอง จ่ายเอง อุบัติเหตุหัวใจ ทุกกรณีประกันบ่มีซ่อมเอง จ่ายเอ
ตบมือหน่อยครับ
ง
ขอบคุณเสียงปรบมือทุกท่านนะครับที่มอบให้นะครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
อ่ะเดี๋ยวฟังเพลงนี้นะครับมอบให้ท่านผู้ชมนะครับ
ยังขาดค่าระนาดอยู่เลยนะครับ วันนี้ค่าระนาดทั้งหมด สี่พันสองร้อย
โอ้โห นี่ไม่หาเบิ่งมาปะเนี่ย หาหน้ากรมศิลป์มาเลย
วันนี้ฉันต้องร้องไห้สองหน
ตบมือหน่อยครับขอบพระคุณครับ
ให้กับคนสองคน ลบสองครับ
ลบสองให้ด้วย หนึ่งไม่พอ ลบสองขอให้คอช่วย
ดีนะช่วย
โทษไหม อ่ะเดี๋ยวฟังเพลงนี้ครับ
ร้องไห้มาแปดหนครับเมื่อคืนนี้ยับเยินเลย
สองหน ครับผม
เมื่อคืนยับเยินลิเกไม่มีใครลดค่าตัวให้ผมเลยนะครับผมจ่ายเต็มนะครับ
ดีแล้วครับ
ผมขอร้องเขาแล้วเขาก็ไม่ยอมลดให้
สู้ๆขอให้ลูกน้องรักเธอ นะจ๊ะ
วันนี้ฉันต้องร้องไห้สองหนให้กับคนสองคนที่ทำฉันทนไม่ได้
มาแล้ว
หนึ่งคือแฟนที่แสนรักแสนไว้ใจ
ขอบคุณครับ
อีกหนึ่งนั้นคือเพื่อนตายรู้ใจคบกันนานมา แฟนทำช้ำแผล ขอแยกทางฉันว่าไปมีสัมพันธ์คบกันกับคนแปลกหน้า
แปลกหน้า
เจ็บอีกที ตอนที่แววข่าวตามมาเพื่อนฉันเองแหละนา ที่คว้าแฟนไปครอบครอง เหมือนถูกกดน้ำในบ่อยาพิษไม่มีสิทธิ์ ดิ้นรน ต่อรอง หัวอก ต้องทนปลุงปุง
ลอง
ฝืนดูเขา ประคองไปเป็นของกันและกัน พรุ่งนี้จะไม่ร้องไห้อีกแล้วตัดสินใจแน่แน่วผ่านแล้วก็ให้มันผ่าน เจ็บเกินพอ ไม่ขอ ทนทรมานให้สองเธอสุขสันต์ สามคน แยกกันสองทาง
ขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามห้าสิบพวงครับ
ขอบคุณครับ มีรางวัลด้วยไหม
ใจเย็น
แจก
ไม่เกินปีนี้แหละต้องได้
ปีนี้เลยเหรอ พรุ่งนี้จะไม่ร้องไห้อีกแล้วตัดสินใจแน่แน่วผ่านแล้วก็ให้มันผ่าน เจ็บเกินพอไม่ขอทนทรมานให้สองเธอสุขสันต์ สามคน แยกกันสองทาง
อีกคนหนึ่งคือทางด่วนอีกคนไปทางธรรมดา
วิวกับวาวพรุ่งนี้ไปไหนลูก ไปปะ
ไม่ได้ไปไหน
อ๋อ
และก็ไม่มาที่นี่ด้วยบอก
ไม่ก็ เอาเพลงนี้ครับขอบคุณพี่เจอแล้วครับ
ครับผม เพลงนี้เผลอๆได้ถึงพันบอกเลย
โชคดีที่เจอขอบคุณที่เธอรักฉัน
ขอบคุณครับ
ฟ้าคงต้องการให้เราพบกันรักกันชาตินี้ฟ้าส่งเธอมาเพื่อเป็นยาช่วยชุบชี ร่วมหวังบนทางพักดีขอบคุณอีกทีนาทีรักฉัน ไม่มี เดือนดาวฉุดดึงใจเจ้าหลอกน้อง ทางรักที่ปองไม่มีหรอกน้องบันไดสวรรค์ มีแต่ความจริง สิ่งที่เห็น ในตาเธอนั้น คือรักล้นค่านั้นเป็นศัพท์ที่ฉันผู้ร้อง ใจเธอ เวลาเปลี่ยนไป ภาระเล็กใหญ่เกิดมี ยังพร้อมอยู่ไหมคนดียืนเคียงฉันนี้ไม่มีเอินห่าง เพียงเรามีเรา ร่วมเป็นเงาให้กันสุดทางมืดมิดก็เหมือนสว่างไร้สิ่งกีดขวางบนทางใจเรา โชคดีที่เจอขอบคุณที่เธอรักฉัน
ขยโยกมาดู
ฟ้าให้รางวัลฟ้าคงสงสารรู้ว่าฉันเหงา ขอเธออย่าไกล จวบฉันลมหายใจแผ่วเบา อย่าทิ้งฉันให้เปลี่ยวเปล่า ขอน้องจากเจ้า ถึงก้าวสิ้น ลม
ไม่ค่อยชอบเพลงนี้เท่าไหร่
โชคดีที่เจอขอบคุณที่เธอรักฉัน ฟ้าให้รางวัลฟ้าคงสงสาร รู้ว่าฉันเหงา
ไม่ประสงค์ออกนามหนึ่งร้อยพวง
ขอเธออย่าไกล
ขอบคุณครับ พี่น้ำชอบใหญ่เลย
จวบฉั ลมหายใจแผ่วเบาอย่าทิ้งฉันให้
เปรี้ยวเปล่า
ขอจองแต่เจ้าถึงคราวสิ้นลม
อย่าทิ้ง
ตบมือหน่อยครับ
อย่าทิ้งฉันให้เปลี่ยวเปลี่ยวเปล่า
เออ
หัดร้องต้องให้ชัดๆได้ไหม อย่าทิ้งฉันให้เปลี่ยวเปล่า
วันนี้การแต่งเนื้อแต่งตัวของเราก็อาจจะดูสุภาพนิดหนึ่งมีผูกเนคไท
ครับ อ่า
ที่ทั้งทั้งคณะที่ผมชอบน้องอ้นอยู่คนเดียว
ทำไมครับ
ทำไม
ใส่คัชชูสวยมาก
เฮ้ยนี่รองเท้าหนัง
หนังอะไร
แพ้เลย
อ่ะฟังศิลปินฝ่ายนางเลยครับเดี๋ยวฟังผมรอบสองนะครับผมครับ
อ่ะเดี๋ยวฟังศิลปินไปนางครับผม